เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเอ่ยตั้งแต่อัปเดตมานะ สีแม่งโคตรแปลกๆอะ เอาเหอะวันนี้ก็เป็นวันหยุดหนึ่งวันในสัปดาห์จริงๆมันหยุดสองวันแหละ แต่ว่าหยุดวันแรกผมใช้ไปแล้วในการแบบนอนไม่ไหว <laughs> อันนี้ก็เป็นหยุดวันที่สองนะเพิ่งได้มาทำคลิปตอน ดึกๆแล้วเออมันมีธุระบางอย่างทำให้ไม่สามารถทำคลิปได้เอออย่างที่รู้กันนะว่าอีพวกอีวงอีเวนต์เนี่ยคือทุกคนก็น่าจะตามแบบช่องอื่นมาหมดแล้วแหละผมทำไม่ทันนะเพราะว่านั่นแหละเกิดเหตุการณ์บัดซบชีวิตอยู่เออแต่ว่าเออถ้าถ้าถ้ารู้แล้วก็ไม่เล่นแล้วกันนะช่างมันนะวันนี้มาบ่นมาดูอัปเดตใหม่เฉยว่ามีอะไรนะอันนี้คืออะไรเนี่ยไม่รู้เลยวะอันนี้คืออะไรอ่ะพูเหรอ Firework Flower เอาไว้ปลูกใช่ป่ะอันนี้ Liberty ลิลลี่ มันคืออะไรวะอะไรคือ Liberty วะ กล้วยป่ะวะไม่รู้อ่ะอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนี่มีนกด้วยนกไม่รู้ว่ะซื้อมาก่อนนะนกหนึ่งตัวแล้วก็อันนี้หนึ่งกล่อง แล้วก็อันนี้ Firework Firework มันคือพลุป่ะวะ Firework โอ้ยอ๋อจุดพลุจุดพลุจุดพลุโอเคอันนี้น่าจะเป็นต้นไม้ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันวะซื้อไปก่อนแล้วกันอันนี้ก็น่าจะเป็นต้นไม้เหมือนกันโอ้ยนี่มีอะไรบ้างเนี่ยที่นี่มันมีเออพวกผลใหม่มาเต็มเลยจริงๆผมก็ได้แอบซื้อไว้หน่อยแล้วจริงๆเข้ามาแล้วแต่ว่าว่าจะอัดคลิปไม่ได้อัดซะดีแม่งเหนื่อยวะมันแบบว่าเหนื่อยอ่ะเออเข้าใจไหมเข้าใจกันไหม เหนื่อยอ่ะมีอะไรบ้างเนี่ยมีสปริงเกอร์ไหมไม่มีไม่มีอะไรเลยโอเคงั้นกลับไปที่ฟาร์ม จริงๆก็ได้เข้ามาซื้อของซื้อไข่ไปละอันนี้ก็หกชั่วโมงกว่าจะเปิดได้จริงๆเปิดไปตัวนึงละ ได้ตัวนี้มามันเป็นคลิปเก่านะตอนนั้นทำคลิปแล้วทำไม่จบก็ได้เปิดตัวนี้แล้วก็ เคลียร์ต้นไม้ออกนิดหน่อยนะทำให้เห็นว่าบ้านมันดูโล่งๆก็เคลียร์เออเอา เอ็มเบอร์ ลิลลี่ มาไว้ตรงนี้นะแล้วก็เออไอเนี่ยอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ sugar apple เอาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ต้นถั่ววางไว้สามอันติดกันส่วนพวกต้นมะพร้าวพวกอะไรที่มันไม่ค่อยจำเป็นก็โละทิ้งไปหมดละเพราะว่าจะได้มีที่รับมือกับผลไม้ใหม่นะแล้วผลไม้เก่ามันก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วอะพวกอีเวนต์พวกอะไรมันต้องใช้แบบผลไม้ใหม่ผมลองกับพวกแบบเออมะม่วงพวกอะไรเนี่ยไปทำอีเวนต์ใหม่ตรงนู้นอะไม่ได้อะเอออันเนี้ยคือของที่ผมได้จากอีเวนต์ใหม่ ทำแต้มไป สองพันมั้งได้ไข่มาแล้วก็ได้นี่มาหนึ่งอันมั้งเอออันนี้แหละได้มาหนึ่งอันอันนี้กล่องกล่องวางไว้วางไว้นี่หรือเปิดได้เลยวะโอ้คือชั่วโมง แม่งเอ๋ยโคตรนานนะอะไรเนี่ยน้อง ว่าไง ขอบคุณครับอะไรวะนี่เหรออันนี้ใครเนี่ย <laughs> ใครเอ่ยฮัลโหลอันนี้แน่เลยไอคนที่บอกให้รับแอดใช่ไหม ก็ปีบาลาด้วยเอออยู่ไปก่อนแล้วกันนะวันนี้เราเราเรามาปลูกต้นไม้กันดีกว่าจริงๆผมได้แบบมาเยอะมากเลยเนี่ยพวกเมล็ดพวกอะไรเนี่ย bell bell pepper คือพริกระฆัง green apple bamboo bamboo นี่ไม่เกี่ยวมาจาก TikTok ครับพี่อัดคลิปพอดีไอ้หนู thank you <laughs> ขอบใจมากหลายๆขอบใจหลายๆเด้อ ขอให้เจริญเจริญนะไอ้หนูเออเมื่อกี้เราได้นกมาตัวหนึ่งเอาแทนตัวอะไรดีวะเอาเอาเนี่ยออกไปนะไอตัวเนี้ยไอ้นก อะไรเนี่ยเสียงแม่งโคตรปั่นแหลมทำอะไรได้เนี่ยทุกคนมันทำอะไรได้วะถ้าทำอะไรได้ก็บอกทีนะพอไหมพี่ชายพอแล้ว เอาหมดอะ <laughs> ให้อะไรก็เอาตอนเนี้ย ขอบใจหลายๆ ไอ้หนู เขาเล่นไปตั้ง เออ มันคือแปดหมื่นล้านใช่ไหม แปดหมื่นสองพันล้านนะแม่งเรียกว่าเหลือๆ มีนี่ด้วย นี่ summer summer seed tag เหรอ ขอดอกไม้ดีๆได้ไหมล่ะ เอ้ย ดีวายว่ะ เปิดมาก็ดีวายเลยว่ะ สุดยอด โรเซ่ โรซี่เหรอ โอ้ยวาย แครอท โอ้ย แครอท ได้ อุ้ยเฮีย <laughs> พาราเฮ้ย เยส เยส ตึงก็ตึง ตึง อะไรวะ มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย เฮียเขียว มันเป็นฝนเขียวๆอะ เกิดอะไรขึ้นในโลกใบนี้วะ เอาไปดูราคาค่ะ เอาไปขายไอ้ท่าเลย แป๊บหนึ่งนะ เอาแทนกีวี อันนี้ดูราคาอะไรวะ ให้ดูอันนี้เหรอ <laughs> อยากดูเหรอวะ <laughs> โอเค ดูก็ดู อ่ะ เท่าไหร่ครับ เออทวีน โอ้โห พันล้าน <laughs> ไอ้เหี้ย พันล้าน เออ คอยที่ ไม่ชัด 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 พันหนึ่งร้อยล้าน อันเนี้ย เท่าไหร่วะ โอ้โห ร้อยยี่สิบล้าน โอ้โห สองร้อย ลูกอะไรวะเนี่ยเหี้ย พันสองร้อยกว่าล้านเนี่ย my god ลูกอะไรวะ โอ้โห สองพันสี่ กูเป็นเศรษฐีแล้วไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำมาหากินแล้วมั้ง เอาไป ไม่มีอะไรจะให้เลยวะ ขอบคุณนะ ขอให้ ขอให้เจริญ ไม่เอา ผมทำใจขายไม่ได้วะทุกคนแม่งโคตรแพงอ่ะ เออ เชี่ย คือเราซาบซึ้งน้ำใจนะเว้ย แต่ว่าเราก็อยากปลูกต้นไม้อะเราอยากลองปลูกดูอ่ะ ขอบคุณนะ น้องชื่ออะไรเนี่ย เฟย์เหรอ เออ ขอบคุณน้องเฟย์นะ ชิบหายปลูกไปแล้ว โอ้ย ต้องสปริงเกอร์ด่วนๆแล้วล่ะ อะไรเนี่ย godly godly ก่อนเลย godly สองอันแม่งเลย เอาอันนี้ปลูกอะไร ปลูกให้หมดอ่ะ เอาอันนี้ มีอะไรอีก banana เอาลงไป นี่อะไรวะ ลง ลงแม่งให้หมดอ่ะ ลงแม่ง <laughs> ลงแม่งเลย เอ้ยปลูกปลูกปลูกเร็วปลูกเร็วปลูกให้หมดอะกีวีกีวีลงสองอันผมต้องออกไหมผมต้องออกเกมไหม ออกเกมก็ได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแล้วกันน้องเฟย์ bye bye นะ โอ้ my god อะไรวะเนี่ยแม่งเต็มเลยเต็มสวนเลยว่ะโคตรรกอ่ะโอ้โห <laughs> ผมว่าเอาของน้องเฟย์ไปขายกันดีกว่าเต็มตัวเลยได้มากี่บาทวะเนี่ย ได้มา แปดพันล้านเหรอเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันคือต้นมันคือต้นแบบว่าต้นพูอะแม่งมาอย่างนี้เลย เออดีเหมือนกัน มีอะไรย้ายออกมาได้อีก โอ้ชิบหายแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ gosh เกิดอะไรขึ้น <laughs> มีแต่อะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยช่วยด้วยฉันทำฟาร์มอยู่ดีๆฉันโดนดึงมาอวกาศเฉยเลยโอ้ยแม่งโคตรโอ้อะไรอีกแล้ว อะไรอีกแล้วเนี่ย <coughs> เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้กลับมาแล้วเออ <laughs> ดีเหมือนกัน นี่ลิลลี่แพรลิลลี่เก็บได้ดอกเก็บได้ทีเดียวเปล่าวะหรือเก็บได้หลายทีวะตั้งแต่อัปเดตมานะสีแม่งโคตรแปลกๆอ่ะ นี่ต้นกล้วย โอ้ยแม่งมีแต่อะไรก็ไม่รู้ต้นกล้วย banana ใช่อย่ากล้วย <laughs> banana หมื่นแปด กล้วยบ้านกูหวีละนิดหน่อย อันนี้หมื่นแปด นี่กีวีกีวีลูกใหญ่ใช่ไหมอันนี้ไงต้นพิเศษที่เราได้มาเมื่อกี้เหมือนดอกดาวเทียมเลย แล้วเก็บได้เลยปะ ยังเก็บได้เลยวะไอ้เก็บได้ทีเดียวด้วยโอ้ my god ห้าแสนโอ้ก็เยอะอยู่นะสำหรับแบบว่าดอกเดียวไม่ติดสถานะอะไร อันนี้เก็บได้ทีเดียวแน่เลยดอกเนี่ยดอกโอ้ยอะไร อะไรอีก โอ้กูทำน้ำ โอ้ my god กูทำน้ำโอ้ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเอ่ยอะไรเยอะแยะไปหมดเลยผมรับไม่ไหวแล้วทุกคนอะไรคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับถ้าผิดพลาดประการใดผมว่าไว้ในที่นี้ด้วยสวัสดีไปแล้วครับบ๊ายบาย ไอ้เหี้ยกูรับไม่ไหวแล้ว